เหรียญ 1 บาท ร.5 เนื้อเงินนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปของพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญนี้จะเป็นตราแผ่นดินนะครับผม ตราแผ่นดินนี่จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ ร.ศ. 120 121 122 123 124 125 แล้วก็ 126 นะครับผม 126 จะเป็นเหรียญปีสุดท้ายของ ร.ศ. ด้านหลังที่เป็นตราแผ่นดินนะครับ ส่วนถ้าเป็นเหรียญ ร.ศ. 127 จะเป็นเหรียญช้างนะครับ เหรียญช้าง ร.5 ร.ศ. 127 นะครับ เป็นเหรียญที่ราคาแพงสุดในสมัยของรัชกาลที่ 5 นะครับผม ส่วนเหรียญเนื้อเงินนะครับ ร.ศ. 125 นี่จะเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับ ผลิตอยู่ 2,149,000 เหรียญนะครับ ติดอันดับผลิตน้อยของเหรียญที่เป็น ร.ศ. นะครับผม เหรียญที่ผลิตน้อยสุดจะเป็น ร.ศ. 120 รองลงมาก็จะเป็น 126 เป็น 123 นะครับ เหรียญนี้สภาพผ่านใช้แม้จะเป็นเวลานาน แต่สภาพโดยรวมก็ยังโอเคนะครับ น่าสะสมไหมครับ ใครมีอยากขายนะครับผม ฝากติดตามเพจ ติดตามช่องทาง YouTube กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพจรับซื้อเหรียญนะครับ เพจวีเหรียญเก่านะครับ ว อี สระเอ หอหีบ รอเรือ สระอี ยอยักษ์ ยอผู้หญิงนะครับ วีเหรียญเก่าครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ